สวัสดีครับ มื้อนี้ครับลาบเป็ดอุบลกับผู้บ่าวน้องสันครับ พระเอกหายพระเอกหายพระเอกหาย
เมาข้าง
เมาข้าง ตั้งกล้องบ่ได้ว่าบักต้องตี
ต้มแล้วก็มาหั่นใส่ทีหลัง
บ่แล้ว
ต้องติดต้องติด
อ๋อ
ไข่ทอดเนี่ยต้องติด
กรอบเออ
ต้องติดติดผู้สาวอยู่บ่ต้องตี
ครับอ๋อเหลือแต่ติงตอง
เหลือแต่ติ้งตอง
ติงตอง
แนวจวดแนวจวดมีบ่แนวจวด
โอ้ น่ะเห็นบ่ล่ะเดี๋ยวมือมาไก่
นี่นี่นี่ ใบบังมีใบบังมีมืดแน่เลยเว้ยเฮ้ยเก็บเก็บเก็บใบบังมีเว้ยร้อนร้อนเลยเว้ย เก็บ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 
แต่ใบม่อน
ไอ้ยมึงมาผสมนี่กูก่อนนี่มึงมาผสมนี่กูก่อน มึงผสมนี่กูก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่นั่น เนี่ยเนี่ยเออ กูสิมักเนื้อกูสิลาบกูเฮ็ดลาบทอดกูเฮ็ดลาบทอด เดี๋ยวกูไปเบิ่งลาบทอดกูก่อน ฮะ น้ำมันฮ้อนแล้วบ่มึงคือบ่เอาแอมึงจังไดมึงเอาน้ำจุ่มบ่หรือมือจุ่ม มื้อนี้ครับ เป๊ดใหม่แล้วครับใหม่ใหม่ กระทะใหม่ครับ ไฟแห้งครับฮะ
ใจสั่นเหมือนจะหลุดออกมาจากหน้าอกเลย
เดี๋ยวก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ใหม่ครับใหม่
มือกลองอุดร
ข้าวเดียวครับข้าวเดียว เขาบ่ได้แจ้ง แต่แรก ก็เลยว่านี่สูตรลาบทอดลาบทอดเนาะ
นี่ก็เป็น
อันนี้ ใบมอนใบมอน ต้มเป็ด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 ใบมอนใบมอน ต้มเป็ดครับ โจ้ขอนแก่นครับ บ้านขายโอ่งครับ อยู่ระยองมาขายข้าวขายขนมครับ
เสียบเสียบเสียบ
เสียบครับเสียบ
ที่เธอจากไปฉันเจ็บทั้งหัวใจ ใจเรา
เอาสิ เป็นจังซี่ครับ เฮาสิเอามาทอด ตามเครื่องปรุงครับเฮาบ่ได้อันนี้เดี๋ยวค่อย เปิดเผยสูตรครับพ่อครัวบ่อยู่
คืนนี้ไม่มีดาวคืนนี้คืนเศร้า
เอาละครับเดี๋ยวเฮาสิใส่กระทะทอดละ
โอ้ชีวิตจิตใจ
อื้อหือ เพิ่มไฟจักหน่อยหนึงครับ นี่ก็สิเป็น ในส่วนของ กระดูกมันนะครับนี่มีเป็ดกับ ปากเป็ดกับตีน นี่จงไว้ครับ จงไว้ย่างครับมีตูดพร้อมครับ
มี ชีวิตดีขึ้น กลับมีปัญหา มากมาย
ข้าวเดียวครับ เดี๋ยวเพิ่มสักหน่อยหนึ่ง ใส่หยังไปน่ะ อ๋อ อันนี้เอามาหยัง อันนั้นหนัง หนัง เอามาทอด
ครับ มาทอด หนังเป็ดครับ ทอด นี่ครับ
หมักหยังบ่ บ่ต้องหมักนะ
ครับ สิทอดให้มันกรอบๆ
กรอบๆ เนาะ
ไปโรยหน้าครับ
โรยหน้า อ้าว
แซ่บๆ กันนะพี่น้อง
ครับผม ครับ เขาก็บ่ทันฟ้าวพลิกดอกเนาะ เดี๋ยวเนื้อมันสิแตก